สุดยอดความแซ่บพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู้สู่สุขคนครับมาพอกันอีกแล้วกับมดแดง แอลพีจี channel นะครับ วันนี้มดแดงพาพี่น้องมากินแนวแซ่บๆอีกแล้วครับถ้าบ่แซ่บมดแดงบ่พาพี่น้องกินแน่นอนครับ มดแดงพามดแดงพาพี่น้องมากินก้อยหนังงัวครับแซ่บๆแล้วครับผักเขามีหลายอย่างครับเป็นผักชี มะระขี้นกแล้วก็เขือพวงครับ จังไดก่อนที่กินแซ่บๆมดแดงก็ฝากพี่น้องกด subscribe กดไลค์กดแชร์มดแดงครับเด้อ วันนี้มดแดง ซื้อข้าวเหนียวไปสิบบาทคือเอาข้าวเหนียวซื้อมาครับบ่บ่ได้หนึ่งครับ มาพี่น้องมากินก้อยหนังงัวกับมดแดงครับแซ่บๆเหมือนกันครับ รู้สึกว่าจะเป็นคลิปที่สองเลยมดแดงเฮ็ดไอ้เมนูนี้ครับ อืม เรื่องความแซ่บพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวกับมดแดงครับ กินนี่มดแดงบ่ค่อยเน้นผักเลยครับ มีนิดนึงผักครับ ต้องหาอะไรชุดไอ้เช็ดปากก่อนคลิปที่แล้วมีติดอันนี้มดแดงครับบ่ได้เบิ่ง ดอกข้าวติดปากได้ต้นคลิปยันจดจนถ่ายคลิปเลยครับคลิปที่แล้ว อืม สุดยอดความแซ่บพี่น้อง หนังงอกรอบกรุบกรุบเลยฮะ มันกรอบเลยกรุบกรุบ ยำกรุบกรุบ กับบรรยากาศ นั่งกินในห้องเลยน้อง นั่งข้างนอกมาท่านมืดมืดพอดีครับว่าจะมา มดแดง ซอยหั่นหมูกันหน่อยไปไหนครับ ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะ เขาติดมือพี่น้อง กรุบกรุบเลยพี่น้อง กินกับผักสะระแหน่ หอมเหลือง สุดยอดความแซ่บพี่น้อง ขอเข้าไปพี่น้อง <coughs> กินมาเบิดอิ่มครับ สุดยอดเลยครับมันดังซื้อกันนี้ว่าสิบบาทนำครับกิน สุดยอดของความแซ่บเลยครับ ไก่เนื้องัว แซ่บๆเลยครับ หอมกว่า นิดๆเลยครับ เดี๋ยวเด้งๆนะครับเพราะว่าหมูแดงนะครับเนาะเดี๋ยวค่อย เอาไปกินหลังคลิปครับอิ่มพอดีครับ เดี๋ยวค่อยจัดการอีกทีนึงครับจังไดหมูแดงขอบคุณพี่น้องสู้สุดทุกคนครับเมื่อที่มาเบิ่งคลิปหมูแดงพีจี channel นะครับ จังไดเบิ่งหลังดื่มกด subscribe กดไลค์กดแชร์หมูแดงนะครับเด้อ อีกอย่างหนึ่งก็ลืมกดกระดิ่งผมครับเพื่อสัมผัสคลิปที่ของหมูแดงครับว่าแต่ละคลิปแต่ละมือหมูแดงจะพาพี่น้องไปกินทั้งแซ่บๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดความแซ่บไปอิ่มพร้อมครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย สุดยอดของความแซ่บเลยครับ